สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้าหลุดจำนำทั้งหมด 8 รายการ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามาที่ร้านค้านะคะ การเป็นเพื่อนกับร้านค้าคุณลูกค้าสามารถ add ID Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ สินค้าชิ้นแรกสร้อยข้อมือเพชร เรือนทอง 90 หนัก 7.1 กรัม ประดับเพชร 4 ตัง 7 เม็ด และ 2 ตัง 16 เม็ด ทางชิ้นงานรวมเพชร 0.60 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 3 มิล ช่วงเพชรยาว 5.2 เซน สร้อยยาว 16.5 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 30,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเรียบๆที่เพชรสวย ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยค่ะ สร้อยข้อมือตุ้งติ้งผีเสื้อประดับพลอย เรือนทอง 14K หรือทอง 58.5% หนัก 4.66 กรัม ประดับพลอย อเมทิสต์ ไพลิน รูบี้ไลท์ ผีเสื้อขนาด 1.5 คูณ 1.4 เซน สร้อยยาว 17.5 เซน ระบบล็อกแบบตะขอก้ามปู ราคา 10,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยน่ารักค่ะ โดยการนำพลอยหลากสีทรงมาคี มาประดับเป็นผีเสื้อ ชิ้นงานมาตะขอก้ามปูหนาแข็งแรงดีค่ะ ต่างหูหยกพม่าล้อมเพชร เรือนทอง 14K หรือทอง 58.5% หนัก 3.7 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 28 เม็ด รวม 0.56 กะรัต ชิ้นงานขนาด 0.9 คูณ 1.2 เซน ราคา 19,800 บาท งานชิ้นนี้หยกพม่าเป็นหยก Type A หยกธรรมชาติที่ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพใดๆค่ะ setting ดู plain ๆล้อมเพชร 1 ชั้น สามารถใส่ติดหูประดับได้ในชีวิตประจำวันค่ะ สร้อยคอไพลิน เรือนทอง 18K หนัก 4.68 กรัม ประดับตุ้งติ้งไพลินขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.8 เซน ช่วงจี้ยาว 12 เซน ประดับไพลิน 5 เม็ด สร้อยยาว 17 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 13,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆนะคะ ที่สร้อยมาไม่ได้หนามาก แต่ setting งานสวยค่ะ โดยการทำทองเป็นรูปวงกลมและมีการประดับไพลินแต่ละจุด 5 จุด งานดูสวยน่ารัก ใส่ประดับก็ดูเก๋ๆ เป็นการแต่งกายที่ดูลำลองไม่ฉูดฉาดค่ะ งานชิ้นนี้จัดว่าเป็นงานดีไซน์สวยที่ทองไม่หนักมาก ช่วงจี้กว้างใส่แล้วดูน่ารักดีค่ะ สร้อยข้อมือทอง 18K ลายสองกษัตริย์ หนัก 4.13 กรัม สร้อยยาว 18 เซน ระบบล็อกแบบตะขอก้ามปู ราคา 9,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสร้อยข้อมือที่นำทองสองสีมาพัน เหมาะกับผู้ที่ชอบงานสไตล์เรียบๆค่ะ สร้อยข้อมือบุษราคัมรอบวงประดับเพชร เรือนทอง 14K หรือทอง 58.5% หนัก 10.5 กรัม ประดับบุษราคัม 8 เม็ด เป็นบุษราคัมสยามหรือบุตรบางกะจะ สีเขียวอมเหลือง พร้อมใบเซอร์ ประดับเพชร 3 ตัง 7 เม็ด 0.21 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.7 เซน สร้อยยาว 15.5 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 47,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่บุษราคัมเป็นบุษราคัมดิบนะคะ ไม่ผ่านการเผาหรือปรับปรุงคุณภาพใดๆ เนื้อบุษราคัมใสสวยทุกเม็ดค่ะ สีจะออกเขียวอมเหลือง เพชรที่ประดับขั้นกลางระหว่างบุษราคัมแต่ละเม็ด เป็นงานขนาดใหญ่ที่ใส่แล้วดูสวยหรูหราค่ะ ต่างหูมุกล้อมโกเมน เรือนทอง 90 หนัก 9.7 กรัม ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 เซน มุกขนาด 10 มิล ราคา 21,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานมุกที่ดีไซน์สวยแปลกตาดีค่ะ โดยการนำโกเมนซึ่งเป็นพลอยสีแดงอมน้ำตาลมาล้อมกับมุกสีขาว ชิ้นงานดูสวยและดูเด่นสะดุดตา หน้างานขนาดใหญ่ใส่แล้วดูเต็มใบหู โกเมนเล่นแสงล้อไฟดีค่ะ ชิ้นสุดท้ายสร้อยคอพร้อมจี้เพชรประดับเลมอนควอตซ์ เรือนทอง 18K หนัก 7.1 กรัม ประดับเพชร 26 เม็ด รวม 0.24 กะรัต จี้ขนาด 1.1 คูณ 3.7 เซน สร้อยยาว 16.5 นิ้ว มีห่วงทดลดความยาว 3 เซน ราคา 18,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้เลมอนควอตซ์เม็ดใหญ่ ประมาณ 20 กะรัตนะคะ มาเจียระไนแบบเหลี่ยมสับปะรด เนื้อเลมอนควอตซ์ใสสวย ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยสะดุดตาค่ะ เลมอนควอตซ์ทั้งเม็ดนำมาเจียระไนแบบ violet cut ทำให้การเล่นแสงพลอยสวยงามในทุกมุมที่แสงตกกระทบค่ะ จี้สามารถถอดออกจากสร้อยได้นะคะ งานนี้ขายยกเซตไม่ได้แยกชิ้นค่ะ ทางร้านจะส่งสินค้าทางปณ. EMS นะคะชำระก่อน 14 นาฬิกาส่งของในวันนั้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ